รถไฟสินค้าจีนลาวไทยแบบไปกลับ เริ่มเดินรถเที่ยวแรกแล้ว รถไฟสินค้าระหว่างประเทศจีนลาว ซึ่งบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์แช่เย็นผักสดราว สองร้อยแปดสิบ ตัน จำนวน สิบเก้า ตู้ วิ่งออกจากสถานีรถไฟในนครคุนหมิง มณฑลอวิ๋น หนานยูน นานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เมื่อวันอังคารวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นหมุดหมายเปิดให้บริการรถไฟสินค้าจีนลาวไทยแบบไปกลับ บริษัท การรถไฟแห่งประเทศจีน สาขาคุนหมิง จำกัด ระบุว่ารถไฟสินค้าสายจีนลาวไทย จะวิ่งถึงกรุงเทพภายใน ห้าสิบห้า ชั่วโมง โดยรถไฟจะวิ่งจากคุนหมิงสู่สถานีเวียงจันทน์ตอนใต้ด้วยทางรถไฟจีนลาว และวิ่งสู่กรุงเทพด้วยทางรถไฟกว้างหนึ่งเมตรของไทย รถไฟสินค้าสายจีนลาวไทย จะช่วยประหยัดระยะเวลาราวหนึ่งวัน เมื่อเทียบกับการขนส่งแบบดั้งเดิมทางราง และทางถนน รวมถึงลดต้นทุนการขนส่งราวร้อยละ ยี่สิบ ส่วนรถไฟสินค้าขากลับจะขนส่งลำไย ทุเรียน และผลไม้ตามฤดูกาลอื่นๆของไทย สวีชาว รองผู้จัดการทั่วไปของบริษัท เผยว่าหน่วยงานการรถไฟได้ส่งเสริมการจัดการสินค้าห่วงโซ่ความเย็น รวมถึงการสื่อสาร และการประสานงานกับหน่วยงานศุลกากร เพื่อสนับสนุนการดำเนินพิธีการศุลกากร และการประยุกต์ใช้วิธีการขนส่งอันสะดวกรวดเร็ว นอกจากนั้นรถไฟสินค้าสายจีนลาวไทย จะถือเป็นช่องทางขนส่งใหม่อันมีประสิทธิภาพ และระบบโลจิสติกห่วงโซ่ความเย็นอันมีเสถียรภาพ ซึ่งช่วยอัดฉีดแรงกระตุ้นสู่ความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างจีน และกลุ่มประเทศอาเซียน อันหนึ่ง การขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนบนทางรถไฟจีนลาว ครอบคลุมลาว ไทย เมียนมา และประเทศอื่นๆตามแผนริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางบรีโดยปัจจุบันมีการขนส่งสินค้ามากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ประเภท และปริมาณการขนส่งสินค้าโดยรวมสูงเกิน สองจุดห้า ล้านตัน อ่านข่าวอื่นๆ